สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC นะคะ วันนี้จะมา จับฉลากนะคะ พี่ๆจ๋าจับฉลากเจ้าของมีดเล่มนี้นะว่าเขาจะได้อะไรไปบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นเล่มที่สองเป็นเปิดที่สองนะคะ พี่ๆจ๋าขอขอบพระคุณที่อุดหนุนกันนะคะ เปิดที่สองของเรานะคะ ไป ราคาจะอยู่ที่1,300 บาทนะ1,300 บาทก็จะเป็นงานจุ่ม จุ่มนี้นะคะ จุ่มเล็กนะ จะได้จุ่มพี่จะได้จุ่มเล็กไปสองจุ่มนะคะ เดี๋ยวเขย่าก่อน เขย่าก่อน เล่มนี้1,300 บาท จุ่มเล็กสองจุ่มนะคะ ใส่ความจริงอ่ะ หนูไม่ต้องอัดคลิปก็ได้ แต่หนูอยากให้พี่ๆรู้ว่าพี่ๆได้อะไรกันไปบ้างนะคะ อุ้ยแผ่นหอม แผ่นหอมหนึ่งนะคะ แผ่นหอมหนึ่ง อันนี้สามารถเอาไปห้อยในห้องนอน ห้องนอนห้องน้ำได้นะคะ พี่ๆจ๋าน้องมีกลิ่นที่ค่อนข้างหอมเลยนะ แผ่นหอมหนึ่งนะคะ เดี๋ยวปิดก่อน นะคะอันนี้อันที่สองนะคะ อุ๊ยกระเป๋าช้างใหญ่ ช้างใหญ่จะเป็นใบแบบนี้นะคะ กระเป๋าช้างใหญ่เป็นแบบนี้นะพี่จ๋า พี่ได้เพจหอมหนึ่งกับกระเป๋าช้างใหญ่นะ อุ้ยคุ้มมากๆเลยคุณพี่ค่ะ กระเป๋าช้างใหญ่พี่ๆสามารถเอาไปห้อยใส่ของไปเที่ยวได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าวันที่18นี้มีโอกาสขึ้นมาเที่ยวเหนือก็สะพายกระเป๋าน้องช้างมาอวดด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวกระเป๋าใบนี้หนูขออนุญาตค่ะแบบคละลายไปแล้วกัน นะ คละแบบคละลายไปนะครับ ถ้าคุณพี่ท่านไหน ก็คือกระเป๋าช้างอ่ะจะไม่สามารถเลือกสีได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นคละสี ตัวนี้คือช้างใหญ่ ส่วนช้างเล็กก็จะเป็นทรงเดียวกัน แต่ว่าจะเป็นใบเล็กนะคะ พี่ๆคะ แล้วก็ขอ ยินดีด้วยนะคะ พี่ๆจ๋าได้ของแถมไป2ชิ้นนะคะ ก็ใครที่อยากร่วมสนุกกับกิจกรรมก็ฝากอุดหนุนกันด้วยนะคะ พี่ๆคะหนูบอกเลยว่า แจกฉ่ำนะคะ แล้วก็มีรางวัลใหญ่ด้วยนะ อย่างที่หนูเคยแจ้งกติกาไปแล้วนะคะ พี่ๆจ๋าใครที่สนใจนะคะ มี ช.ดิเรกแพร่นะคะ อยากได้มีดแบบไหนนะคะ พี่สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะ วันนี้นะคะก็ ต้องขอฝากพี่ๆ FC ทุกท่านฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ สนใจมีดก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่ 0840872625 แอดไลน์ค้นหาได้ด้วยเบอร์โทรเลยนะคะ วันนี้หนูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่จ๋าสวัสดีค่ะ